แรมโบ้นั้นเป็นคนที่ นักการเมืองนะครับหรือว่าผู้นำประเทศจำนวนหนึ่งนะครับก็มองว่าเป็นตัวของคนที่ อยากเห็นเป็นตัวอย่างของนักการเมืองที่อยากเห็นนั่นก็คือเมื่ออยู่กับใครก็จะเอาใจนายประจบประแจงนายหรือทำทุกอย่างเพื่อ เข้าถึงหัวใจนายอย่างเต็มที่นะครับตอนที่อยู่กับคุณทักษิณก็โด่งดังจากการ ทำเพลงแลมโบ้ไม่ลืมบุญคุณท่านทักษิณนะครับเป็นเพลงที่โด่งดังนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ acting ต้องถือว่าเมื่อใครดูแล้วจะไม่ลืมเพราะเป็น acting ที่ตลก เวอร์จนตลกเนื้อร้องก็เวอร์จนตลกนะครับแล้วพอคุณทักษิณโดนยึดอำนาจนะครับคุณแลมโบ้ก็เป็นหนึ่งในคนที่ด่าคุณทักษิณอย่างดุเดือดด่าพรรคเพื่อไทยด่าคุณยิ่งลักษณ์อย่างดุเดือดจากนั้นก็ไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์แล้วพอไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์ก็ชมพลเอกประยุทธ์จนเวอร์ นะครับมันอยู่กับคุณทักษิณก็ชมคุณทักษิณจนเวอร์นะครับอยู่กับคุณยิ่งลักษณ์ก็ชมคุณยิ่งลักษณ์จนเวอร์ไปอยู่กับคุณประยุทธ์ก็ชมคุณประยุทธ์จนเวอร์อีกเหมือนกันนะครับโดดเด่นเรื่องเวอร์นะครับโดดเด่นเรื่องเวอร์นะครับวันนี้นะครับคุณแลมโบ้คุณเสกสกลเนี่ยเขาก็ไปปรากฏตัวแล้วนะครับหลังจากเป็นคนหายแล้วคนตั้งคำถามเยอะว่าคุณเสกสกลเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนด่าคุณทักษิณจังเลยนะครับเมื่อก่อนด่าพรรคเพื่อไทยจังเลยเนี่ยนะครับวันนี้จะเอาอย่างไรนะครับเมื่อรวมไทยสร้างชาตินั้นมาเป็นพรรคการเมืองร่วมกับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าสนใจว่าคุณแลมโบ้หรือคุณเสกสกลจะพูดว่าอย่างไรให้ตัวเองไม่เขินนะครับคุณแลมโบ้เขาก็พูดหมดเลยว่าเรื่องความขัดแย้งของเขากับคุณทักษิณนี่นะครับ วันนี้จบแล้วไม่มีอะไรต่อไปอีกแล้วไม่ติดใจอะไรต่อไปอีกแล้วผมฟังแค่นี้ผมก็ขำนะคุณแลมโบ้เนี่ยเป็นคนด่าคุณทักษิณ นะครับคุณทักษิณแทบไม่เคยพูดถึงคุณแลมโบ้หรือคุณเสกสกลเลยเพราะฉะนั้นคุณแลมโบ้หรือคุณเสกสกลเนี่ยเป็นคนโจมตีพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์นะครับเป็นหลัก ส่วนคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์นั้นอาจจะมีพูดถึงคุณแลมโบ้หรือคุณเสกสกลบ้างแต่ไม่เยอะเท่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่เคยมีเลยคุณทักษิณอาจจะมีหรือครั้งหรือสองครั้งดังนั้นคำพูดของคุณเสกสกลว่าไม่ได้มีอะไรติดใจไม่ได้มีอะไรคาใจเนี่ยคุณเสกสกลไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะพูดนะครับคนที่จะต้องเป็นคนพูดคือ คุณทักษิณ ว่าไม่ได้ติดใจอะไรคุณเสกสกลแต่คุณเสกสกลซึ่งไปด่าเขาไปโจมตีเขาเนี่ยไม่อยู่ในฐานะที่พูดเรื่องแบบนี้ นะครับคุณเป็นคนโจมตีเขานะครับคุณมาบอกว่าคุณไม่ติดใจที่คุณเคยโจมตีเขาคุณ อะไรครับ คุณเป็นอะไร มันไม่ใช่นะครับคุณน่ะไปว่าเขาเขาต้องเป็นคนพูดว่าเขาไม่ติดใจคุณไม่ใช่คุณไปบอกว่าคุณไม่ติดใจแล้ว มันกลับตาลปัตรกัน <laughs> ไม่ใช่ นะครับมันคุณเสกสกลเนี่ยนะครับแกพูดอะไรมันก็ตลกดีครับแล้วก็ แหม ผมก็อยากดูนะครับว่าแกจะเข้ามามีบทบาทในการช่วยแบกรัฐบาลชุดนี้ต่อไปนะครับเหมือนในการที่แกเคยช่วยแบกคุณประยุทธ์ยังไงนะครับอยากจะฟังนะครับนั้นก็วันนี้คุณเสกสกลก็ไปทำเนียบนะครับนักข่าวก็ถามเนี่ยเอายังไงเพื่อไทยรวมไทยสร้างชาติก็จับมือกันแล้วทักษิณกลับมาไทยแล้วคุณเสกสกลเอายังไงเสกสกลบอกว่ายินดีต้อนรับทักษิณกลับไทยนะครับยินดีต้อนรับทักษิณกลับไทยไม่มีอะไรคาใจนะครับเพราะมาตามกระบวนการปกติหมดความคาใจไปเรียบร้อยแล้วนะครับนั้นก็ คุณเสกสกลก็ประกาศไว้แบบนี้นะครับว่าหมดความคาใจไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการที่คุณทักษิณกลับไทยส่วนคุณทักษิณนั้นก็คงไม่มาตอบโต้คุณเสกสกลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาคุณทักษิณก็ไม่เคยตอบโต้นะครับ คุณเสกสกลเลยนะครับ คุณแลมโบ้ก็บอกว่าตัวเองนะครับ แหมประโยคนี้ คือหลายคนเนี่ยนะครับบางทีก็จะนินทาว่าผมเนี่ยแบบว่าเพื่อไทยเชียร์ก้าวไกลจริงๆไม่ใช่แล้วผมพูดตามหลักการเรื่องไหนคนทำไม่ถูกกับเพื่อไทยผมก็ว่าคนที่ทำไม่ถูกกับเพื่อไทยเขาอย่างเนี้ยผมอ่านที่คุณเสกสกลเขาให้สัมภาษณ์เขาพูดอย่างเงี้ยครับ ตัวเองนะครับหมายถึงคุณเสกสกลเขาพูดอย่างนี้ว่าตัวเองตนเองหรือผมเนี่ยนะครับในฐานะลูกน้องเก่าอยู่มากับคุณทักษิณมา10 ปีก็ให้โอกาสทักษิณได้กลับมาเอ๊ะคุณเสกสกลมีฐานะอะไรจะไปให้โอกาสคุณทักษิณนะครับ คุณทักษิณเขามาดีลคุณเสกสกลเหรอครับเขาถึงได้กลับไทยเนี่ย คือแบบ คือบางอย่างผมว่าไม่ต้องพูดก็ได้ครับประเภทแบบ ไม่มีอะไรคาใจกับคุณทักษิณเนี่ยผมว่าคุณเสกสกลจะพูดทำไมครับ คุณเป็นคนว่าเขาเขาต้องหาต้องบอกว่าเขาไม่มีอะไรคาใจกับคุณแล้วเรื่องคุณบอกว่าคุณให้โอกาสทักษิณกลับมาเอ๊ะ คุณทักษิณก่อนกลับไทยเขาไปขออนุญาตคุณเสกสกลเหรอครับไอสิ่งที่เรียกว่าดีลลับต่างๆตกลงเป็นดีลลับของคุณทักษิณกับคุณเสกสกลเหรอครับถึงมีการพูดในลักษณะนี้ มันไม่น่าจะใช่นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าบางเรื่องเนี่ยคุณเสกสกลไม่ต้องพูดหรอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่มันไปพาดพิงคนอื่นเขานะครับอย่างคุณทักษิณเนี่ยนะครับไปพูดทำไมนะครับว่าเนี่ย ไม่ติดใจที่คุณทักษิณกลับมานะครับแล้วก็ให้โอกาสคุณทักษิณกลับมาไอ้ตกลงข่าวดีลลับเพื่อไทยเนี่ยที่คนไปคิดว่ามีดีลกับคนใหญ่คนโตจริงๆคือดีลระหว่างพรรคเพื่อไทยกับแลมโบ้ครับ ผมมันไม่น่าจะใช่นะครับแต่ว่าโอเคนะครับคุณเสกสกลก็เป็นคนที่entertaining นะครับเป็นตัวละครที่ตลกดีนะครับในแง่การเมืองนะครับ พอ คุยเรื่องคุณทักษิณไปไปมาๆนะครับคนก็ถามเราเรื่องพลเอกประยุทธ์คุณเสกสกลคิดยังไงจะอำลาแล้ว คราวนี้นะครับฟังแล้วซาบซึ้งนะครับน้ำตาแทบจะไหลคุณเสกสกลเขาบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอนายกคนไหน นะครับตั้งใจ เพื่อประเทศชาติเท่าพลเอกประยุทธ์ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอนายกคนไหนเสียสละให้ประเทศเท่ากับพลเอกประยุทธ์และตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอนายกคนไหน ที่ทุ่มเทเท่ากับพลเอกประยุทธ์นะคุณเสกสกลบอกว่าที่พูดเนี่ยนะครับไม่ได้อวยนะ กล้าพูดเต็มปากเต็มคำไม่ได้อวยไม่ได้อวยว่าประยุทธ์ดีที่สุดไม่ได้อวยว่าประยุทธ์ตั้งใจที่สุดไม่ได้อวยว่าประยุทธ์เสียสละที่สุดไม่มีการอวยตรงไปตรงมา และประกาศว่า ความรักต่อพลเอกประยุทธ์จะไม่มีหมดไปต่อให้จะตายแล้วก็ตาม นะครับคือเขาไม่ได้ใช้คำว่าตายหรอกครับ เขาใช้คำว่าตราบจนสิ้นลมหายใจเนี่ย คุณเสกสกลบอกว่าตราบจนสิ้นลมหายใจเนี่ยก็จะ ศรัทธานะครับจะรักในพลเอกประยุทธ์ไม่เสื่อมคลาย นี่แหละครับสไตล์คุณเสกสกล เวอร์สุดขีด นะครับเวอร์จนวันสุดท้ายที่คุณประยุทธ์จากไปนะครับแล้วก็วันนี้นะครับคงจะต้องหาทาง soft landing ลงที่จอดหาที่จอดแบบนุ่มๆในวันที่รวมไทยสร้างชาติจับมือกับพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะครับคุณเสกสกลคงจะต้องหาทาง soft landing ให้กับตัวเองเพราะคนที่เกี่ยวข้องเขาเลิกทะเลาะกันหมดแล้วนะครับเขาเลิกทะเลาะกันหมดแล้วนะครับส่วนเรื่องพลเอกประวิตรมีคนถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับขออนุญาตกินกาแฟก่อนนะครับก่อนที่จะกินกาแฟนะครับขออนุญาตขอบคุณแฟนรายการผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าการทำงานของผมทุกวันนี้เนี่ยครับ ทำงานได้เพราะว่ามีท่านผู้ชมเนี่ยสนับสนุนผมนะครับแล้วก็การสนับสนุนผมเนี่ยนะครับมาทั้งในรูปแบบของกำลังใจนะครับหลายท่านเนี่ยก็ส่งของนู่นของนี่มาให้นะครับมีแฟนรายการท่านหนึ่งนะครับเป็นคุณลุงนะครับอยู่ที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ทั้งครอบครัวเนี่ยเป็นแฟนรายการผมต้องขอบคุณมากๆนะครับแฟนรายการท่านนี้ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าคุณลุงนะครับหรือว่าคุณพ่อเนี่ยดูผมอยู่นะครับแล้วก็ลูกของคุณพ่อก็บอกนะครับคุณพ่อเนี่ยดูผมทุกวันเลยนะครับเมื่อก่อนตอนบ่ายโมงครึ่งก็ดูผมที่เดิมเหมือนกับอีกหลายๆคนพอผมหายไปจากที่เดิมเวลาบ่ายโมงครึ่งคุณพ่อก็ถามตลอดว่าอาจารย์ศิโรตม์หายไปไหนนะครับแล้วลูกก็บอกคุณพ่อว่าตอนนี้อาจารย์ศิโรตม์มาทำเองที่ช่อง YouTube SiroteTalk แล้วนะครับวันนี้นะครับคุณพ่อซึ่งเป็นคนนครศรีธรรมราชนะครับชื่อพ่อแสนเนี่ยนะครับก็ส่งมังคุดมาให้ผมนะครับมังคุดเนี่ยผมกินไปแล้วนะครับแต่ว่ามีบางส่วนยังไม่ได้กินก็เลยอยากจะให้ พ่อแสนได้ดูนะครับว่า ได้มังคุดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้มันเข้าไปในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับเป็นมังคุด100 ปีนะครับที่โอ้ไม่เห็นนะครับชูสูงหน่อยกันนี่นะ โอ้ยหล่น เป็นมังคุด100 ปีนะครับที่พ่อแสนเนี่ยส่งมาให้จากนครศรีธรรมราชนะครับขอบคุณพ่อแสนมากเลยนะครับเดี๋ยวก็คงจะกินนะครับแล้วก็ นครศรีธรรมราชก็เป็นเมืองที่มังคุดอร่อยนะครับตอนนี้ก็เป็น หน้ามังคุดด้วยดังนั้นก็ขอบคุณพ่อแสนนะครับจากนครศรีธรรมราชมากๆนะครับ จริงๆจะส่งรูปให้ลูกของพ่อด้วยนะครับแต่ว่า ผมถ่ายแล้วมันเข้าไปส่งรูปไม่ได้ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับดังนั้นก็ขอบคุณพ่อแสนนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่พ่อติดตามรายการผมมาตลอดเลยนะครับก็ ดีใจนะครับที่คุณพ่อนะครับก็ติดตามผมมาตลอดนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับอ๋อเห็นแล้วนะครับ คุณวีประกรณ์บอกว่าคิดถึงตาสว่างนะครับไม่ต้องคิดถึงแล้วครับตอนนี้มาดูตาสว่างกว่านะครับแจ๋วกว่าตาสว่างเยอะนะครับเพราะว่าเราทำกันเองนะครับแล้วก็ไม่ต้องไป ทำตามนู่นตามนี่นะครับเมื่อกี้บอกจะไม่เอ่ยชื่อแต่คิดว่าเอ่ยคงไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเป็นชื่อซึ่งพ่อแสนก็คงจะมีหลายคนที่นครศรีธรรมราชขอบคุณพ่อแสนมากๆนะครับที่ สนับสนุนกันนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูมังคุดจากต้น100 ปีมีหลายคนอยากเห็นเนี่ยนะครับก็เป็นมังคุดที่ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับก็เนี่ยนะฮะมังคุด100 ปีไม่ได้กินคนเดียวหมดนะครับเดี๋ยวผมก็แบ่งให้แม่ผมแล้วก็คนอื่นๆนะครับที่บ้านช่วยกันกินด้วยนะครับแต่ว่าอยากจะขอบคุณพ่อแสนนะครับซึ่งก็ถือว่ามีน้ำใจนะครับแล้วก็ นึกถึงกันตลอดเวลานะครับขอบคุณพ่อมากๆนะครับก็เรื่องของการเมืองวันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นการเมืองที่ผมคิดว่าเราเห็นร่องรอยของการตระบัดสัตย์ของความไม่ตรงไปตรงมานะครับเยอะไปหมดแล้วเป็นร่องรอยของการที่เหมือนกับจะทำการเมืองแบบที่หลอกต้มประชาชนกันนะครับวันนี้พลเอกประวิตรเองก็มีการลาออกจากตำแหน่งสสไปเรียบร้อยแล้วนะครับ การลาออกของพลเอกประวิตรเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่า ในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะถึงนะครับและในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างที่เราเห็นอยู่ในภาวะปัจจุบันนี้ ผมเชื่อว่าจะไม่มีพลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งหน้าและจะไม่มีพรรคชื่อรวมไทยสร้างชาติในการเลือกตั้งครั้งหน้าเพราะพลเอกประยุทธ์ถอยแล้วและวันนี้พลเอกประวิตรก็ออกจากการเป็นสสแล้วเหลือแต่ตำแหน่งหัวหน้าพรรค นะครับซึ่งเดี๋ยวก็คงจะต้องหาคนมารับช่วงต่อไปเพราะฉะนั้นการถอยของพลเอกประวิตรหลายคนถามว่าหมายถึงอะไร ผมฟันธงตรงนี้เมื่อพลเอกประวิตรถอยจากการเป็นสสนะครับแต่ยังคงเป็นหัวหน้าพรรคอยู่อีกไม่นานพลเอกประวิตรก็จะเลิกเป็นหัวหน้าพรรคและอีกไม่นานพลังประชารัฐจะเข้ามาอยู่ในเพื่อไทย กระบวนการทั้งหมดนี้นะครับจะช้าหรือเร็วก็จะเกิดขึ้นสสพลังประชารัฐจะย้ายมาอยู่เพื่อไทยสสรวมไทยสร้างชาติจะย้ายมาอยู่เพื่อไทยกระบวนการนี้เกิดแน่ๆเพียงแต่มันต้องใช้เวลาเพราะว่าในการหาเสียงเลือกตั้งทั้งเพื่อไทยก็บอกว่าไม่เอาพลเอกประวิตรไม่เอาพลเอกประยุทธ์และพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติก็บอกว่าไม่เอาเพื่อไทยไม่เอาทักษิณ ทั้ง3พรรคคือเพื่อไทยก็พูดกับผู้สนับสนุนพรรคตัวเองว่าไม่เอา2ปอไม่เอาพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาตินะครับเพราะฉะนั้นหากปุบปับมีการรวมพรรคกันคนก็จะยิ่งด่ามากขึ้นว่าที่แท้ที่จัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วและเขาบอกว่ามีดีลมันก็มีดีลจริงๆนะสิ มันก็จะกลายเป็นการตอกย้ำความเชื่อว่ามีดีลเกิดขึ้นนะครับยิ่งไปกว่านั้นพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติเองตอนหาเสียงก็บอกว่าไม่เอาเพื่อไทยไม่เอาเศรษฐาไม่เอาแพทองธารไม่เอาตระกูลชินวัตรดังนั้นฝั่งนั้นถ้าปุบปับยุบมารวมกับเพื่อไทยคนเชียร์โดยเฉพาะคนใต้ที่เลือกรวมไทยสร้างชาติจำนวนมากก็จะบอกว่านี่คุณโกหกเรานะตอนเลือกตั้งคนใต้เลือกรวมไทยสร้างชาติไม่ใช่เพื่อให้รวมไทยสร้างชาติไปโหวตเพื่อไทยไปโหวตทักษิณไม่ใช่ ก็จะถูกถามว่าทำไมโกหกคนใต้ นะครับแล้วสสก็ไปโหวตหมดแล้ว เพราะฉะนั้น จะรวมพรรคทันทีเนี่ยมันไม่ได้มันน่าเกลียด นะครับแต่พอตอนนี้เป็นรัฐบาลร่วมกันแล้วเนี่ย มันจะค่อยๆมีการควบรวมกัน เพราะสสพลังประชารัฐและสสรวมไทยสร้างชาติ ไม่มีใครดูแลแล้วนี่ครับ พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ดูแลแล้วคุณพีรพันธ์ดูแลพรรคคนเดียวไม่ไหวอยู่แล้ว นะพลเอกประวิตรเมื่อไม่ได้เป็นสสนะครับเดี๋ยวก็คงจะเลิกเป็นหัวหน้าพรรคไป นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยนะครับ เรากำลังเห็นการข้ามขั้วของจริงนะครับเป็นการข้ามขั้วในแบบที่1นะครับเพื่อไทยจับมือกับรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ2รวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐก็จับมือกับเพื่อไทยนะครับ3นะครับในการจับมือนั้นจะเห็นว่าบุคคลสำคัญ ของฝ่ายนั้นนะครับค่อยๆส่งความสนับสนุนทางการเมืองมายังเพื่อไทยโดยการที่ให้สวฝ่ายตัวเองนั้นโหวตคุณ เศรษฐา เป็นนายกนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็มีการถอยออกจากพรรคทีละนิดทีละนิดของคนที่ เป็นหัวเรือในการระดม ความสนับสนุนทุกรูปแบบเข้าพรรค แต่สสเขาไม่หายไปไหนนี่ครับสสไม่หายไปไหนเพราะฉะนั้นวันนี้ข้ามขั้ว ที่หาเสียงแต่การข้ามขั้วที่หาเสียงเนี่ยจะเป็นบันไดไปสู่การข้ามขั้วเข้ามาเป็นพรรคเดียวกันมันจะเกิดขึ้นแน่ๆไม่ช้าก็เร็วนะครับเรื่องนี้จะเกิดขึ้นแน่ๆนะครับเว้นแต่ว่ามันจะมีสถานการณ์พิเศษซึ่งเพื่อไทยไม่ได้ไปต่อนะครับ อันนั้นก็อีกสถานการณ์หนึ่งนะครับเพราะว่า พลังประชารัฐเพื่อไทยรวมไทยสร้างชาติทั้ง3พรรคมีความคล้ายคลึงกันอย่างหนึ่งคือแต่ละพรรคก็มีคนที่เป็นบุคคลสำคัญของตัวเองตัวจริงนะครับซึ่งหากบุคคลสำคัญของแต่ละพรรคตัวจริงตัดสินใจถอยทางการเมืองนะครับ เพื่อไทยก็จะเจอปัญหาเหมือนกันว่าแล้วเพื่อไทยใครจะเป็นคนนำในความเป็นจริงถ้าเป็นอย่างนั้น การไหลก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับถ้าบุคคลสำคัญของเพื่อไทยสู้ต่อก็จะเห็นการไหลของพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติสสจะมาเพื่อไทยนะครับแต่ถ้าบุคคลสำคัญของเพื่อไทยตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วในทางการเมืองนะครับก็คงจะเห็นบุคคลสำคัญคงจะเห็นสสเพื่อไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไหลไปพรรคอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะไปที่พรรคภูมิใจไทย นะครับอาจจะไปที่พรรคภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นบางท่านถามว่าพลเอกประวิตรทำไมต้องออกอยู่แล้ว เพราะกระดานการเมืองตอนนี้จบแล้ว ถอยกันหมดแล้วเข้าสู่สมการใหม่แล้ว นะครับเป็นสมการที่ หากท่านผู้ชมดูที่ผมคุยกับอาจารย์ปริญญานะครับในรายการมีเรื่องมาเคลียร์นี่คือการประเมินว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางใหม่ของนักการเมืองจากพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติเพื่อจะสู้กับก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าเพื่อไทยจะสู้ต่อ นะครับเขาก็จะมาอยู่กันที่เพื่อไทย แต่ถ้าเพื่อไทยไม่สู้ทั้งเพื่อไทยทั้งพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติก็จะไหลไปที่ภูมิใจไทย นี่คืออนาคตของประเทศไทยในวันนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นการเมืองที่จะเรียกว่าเป็นการข้ามขั้วหรือไม่ข้ามขั้วแล้วแต่มุมมองนะบางคนบอกว่าข้ามขั้วบางคนบอกว่าสลายขั้วแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเมืองที่มันเกิดขั้วใหม่นั่นคือขั้วไม่เอาก้าวไกล พรรคการเมืองเก่าทุกพรรคพร้อมจะจับมือกันเพื่อไม่เอาก้าวไกลหรือเท่ากับพรรคการเมืองยุคเก่าทุกพรรคพร้อมจะจับมือกันเพื่อปฏิเสธเสียงคน 14.5 ล้านเสียงอย่างต่ำซึ่งเลือกก้าวไกลอันดับหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็จะเจอสถานการณ์แบบนี้กันนะครับนั่นก็คือการ ขยับของสสนะครับที่ในอนาคตคงจะมีการ ย้ายพรรคนะครับล็อตใหญ่นะครับต่างๆนานากันนะครับ นี่แหละครับอนาคตของประเทศไทยก็เป็นแบบนี้เป็นอนาคตซึ่งจะเห็นพรรคการเมืองสองขั้วนะครับวันนี้ไม่ใช่การสลายขั้วแต่เป็นการรวมขั้วของพรรคการเมืองเก่าๆนะครับซึ่งกลับมาร่วมมือกันเพื่อ ขจัดพรรคการเมืองใหม่ที่ชนะเลือกตั้งทั้งที่แทบไม่ได้ใช้ตังค์ นะครับแล้วนำมาซึ่งนักการเมืองหน้าใหม่ซึ่งกล้าตั้งคำถามกับเจ้าสัวกับนายทุนกับกลุ่มผูกขาดกับมาเฟียกับจีนเทา กับตัวช้าง ทุกปัญหานี้ท่านผู้ชมเคยเห็นพรรคการเมืองเก่าเคยพูดไหม ปัญหาเรื่องจีนเทาพรรคการเมืองอื่นเคยพูดไหม ปัญหาตัวช้างพรรคการเมืองอื่นเคยพูดไหมปัญหาเจ้าสัวผูกขาดพรรคการเมืองอื่นเคยพูดไหมไม่มีเพราะวันนี้จะเรียกว่าสลายขั้วหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆ ทุกพรรคมาแท็กทีมจัดขั้วใหม่ เพื่อต่อสู้กับก้าวไกล ซึ่งพูดหลายเรื่องซึ่งพรรคการเมืองเขาถือว่าเขาจะไม่พูดกัน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการแตะต้องผลประโยชน์ของคนร่ำรวยจากการผูกขาด คนเหล่านี้เป็นสปอนเซอร์ของพรรคการเมืองจำนวนมาก อยู่เบื้องหลังแคนดิเดตนายกของแทบทุกพรรคการเมือง แล้วก็มีก้าวไกล ซึ่งประชาชนลงขัน ทอดผ้าป่าให้พรรคหาเสียงแล้วก็แทบไม่ได้ใช้ตังค์แต่กลับชนะพรรคการเมืองซึ่งมีนายทุนใหญ่ๆอยู่เบื้องหลัง มันคือคนละ DNA มันคือปลาคนละน้ำ นะครับที่ มันมีการจัดขั้ว นักการเมืองเก่าๆนักการเมืองแนวบ้านใหญ่รวมตัวกันอยู่ขั้วหนึ่งนะครับทำสิ่งที่ก้าวไกลทำ เพื่อขัดขวางให้ไม่ให้ก้าวไกลทำสิ่งที่ก้าวไกลทำนะครับขอโทษผมพูดผิดไปนะครับ นะครับตัวอย่างเช่นวันนี้ก้าวไกลก็ทำเรื่องซึ่งพรรคการเมืองอื่นก็ไม่มีการทำอีกเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ ทำสองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของน้ำประปาดื่มได้เรื่องนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพรรคการเมืองอื่นไม่ทำ น้ำประปาเนี่ยเป็นของที่ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ แต่คนไทยเนี่ยต้องซื้อน้ำกินแล้วน้ำขวดหนึ่งก็แพง10 บาท15 บาท20 บาทเหตุผลที่คนไทยต้องซื้อน้ำกินเพราะว่าน้ำประปาในประเทศมันกินไม่ได้ นะครับเพราะเมื่อน้ำประปาในประเทศมันกินไม่ได้เนี่ยคนก็ต้องเสียสตังค์ซื้อน้ำประปา นะครับทีนี้พอ เป็นแบบนี้ประชาชนก็เดือดร้อนน้ำมันหลายตังค์นะครับค่าแรง300 400สมมติกินน้ำวันละ3ขวดนะครับ10 20 30ปาเข้าไปเกือบ40 บาทเกือบจะ1ใน6ของ เกือบจะ1ใน7ของค่าแรงแล้วมันแพงกินน้ำวันละ3ขวดนะครับเท่ากับข้าว1จานข้าวไข่เจียว1จานได้แล้วมันแพงจริงๆเพราะฉะนั้นผมไม่เข้าใจว่าทำไมพรรคการเมืองอื่นไม่พูดเรื่องนี้คือการทำน้ำประปาให้สะอาดดื่มได้แต่ก้าวไกลเขาพูดแล้วเขาไม่ใช่พูดแค่แบบน้ำลายดีแต่พูดแล้วโกหกลวงโลกเราไม่ทำเขาก็ไปทำตามพื้นที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่เขาชนะเลือกตั้งเขาก็ทำ ที่ภาคอีสานบางจังหวัดเขาก็ทำสำเร็จมาแล้ววันนี้พวกสสก้าวไกลเขาก็ไปแถลงกันที่สภาว่าตอนนี้เขาได้เสียงสสมากเป็นอันดับหนึ่งในสภาเขาจะผลักดันเรื่องน้ำประปาดื่มได้ให้คนไทยทั่วประเทศเขาจะหาทางทำถึงเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลเขาก็หาทางทำผมถามหน่อยว่าทำไมรัฐบาลปัจจุบันไม่พูดเรื่องพวกนี้บ้างครับ มันยากตรงไหนสำหรับคนเป็นรัฐบาลนะครับวันนี้บอกว่าไปเดินตลาดเข้าถึงประชาชนผมถามจริงๆเข้าถึงประชาชนจริงๆเนี่ยเคยรู้ไหมว่าประชาชนต้องซื้อน้ำกินแล้วมันแพงอะ เคยคิดหรือเปล่าแล้วถ้าเคยคิดเนี่ยทำไมไม่ทำบ้างครับ หรือว่าจริงๆไม่เคยคิดแล้วไม่เคยรู้เพราะตัวเองร่ำรวยมหาศาลจนไม่คิดว่าไอ้น้ำขวดละ10 บาท15 บาทมันก็ตัง พวกคุณร่ำรวยมหาศาลจนคุณไม่รู้ว่าน้ำขวดละ15 บาท20 บาทมันแพงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอย่ามาบอกว่าเดินตลาดเข้าถึงคนจนแบบพลเอกประยุทธ์เคยพูดไม่ใช่ เดินตลาดไม่เกี่ยวกับเข้าถึงคนจนเดินตลาดคือขอโทษไปหาข้าวกินแค่นั้น แล้วเวลาไปทีนึงก็ถ่ายรูปกันเป็นพรวนแต่ในความเป็นจริงไม่ค่อยไปเดินกัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเข้าถึงคนจนเข้าใจหัวอกประชาชนจริงๆนะครับ ทำแบบนี้สิครับเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อน เรื่องน้ำแพงเนี่ยทำไมไม่ทำแบบก้าวไกลเขาคิดแล้วครับจะหาทางให้ทำให้น้ำประปาเนี่ยประชาชนดื่มได้ มันยากตรงไหนครับหรือว่าถ้าทำให้น้ำประปาประชาชนดื่มได้เนี่ยเจ้าสัวหากินยาก อย่างนั้นหรือเปล่า นั่นแหละครับคือความแตกต่าง นะครับเขาจะมีการยื่นยติด่วนให้ทำเรื่องน้ำประปาดื่มได้ทั่วทั้งประเทศ ทำไมพรรคการเมืองอื่นไม่เคยคิดเรื่องนี้ครับ ไอ้พวกนักการเมืองที่อ้างว่าเก่าเกมอยู่มานานประสบการณ์เยอะเนี่ยทำไมขอโทษนะครับสักตัวไม่เคยคิดเรื่องนี้ครับ ทำไมสักตัวที่บอกว่าเก่าเกมอยู่มานานไม่เคยพูดเรื่องแบบนี้บ้างครับ แล้วทำไมมีแต่ไอ้พวกเข้ามาใหม่ไอ้พวกไม่เก่าเกมไอ้พวกประสบการณ์น้อยมันพูดนะครับ ทำไมเก๋าเกมแต่ห่างไกลกับชีวิตประชาชน ส่วนไอ้พวกไม่เก๋าเกมเนี่ยมันเข้าถึงชีวิตประชาชนทำไมความเก๋าเกมให้นักการเมืองเผ่าพันธุ์หนึ่งมันกลายเป็นเทวดาอยู่เหนือประชาชนนะครับ ความเป็นนักการเมืองที่เก๋าเกมต้องเข้าใจปัญหาประชาชนต้องเข้าถึงความทุกข์ของประชาชนไม่ใช่เก๋าเกมแล้วคิดว่ากูจะได้เป็นรัฐมนตรีต่อรองเก่งดีลเก่งรู้จักนายพลรู้จักเจ้าสัว ไปกินข้าวคนคนนี้ นะครับไอ้นั่นไม่ใช่การเก๋าเกมไอ้นั่นคือการทำมาหากิน นักการเมืองถ้าคุณจะเก๋าเกมคุณต้องทำให้ประชาชนได้ประโยชน์ นะครับไม่ใช่คิดว่ากูเก๋าเกมเพราะกูรู้จักอธิบดีกูรู้จักเจ้าสัวกูรู้จักนายพลนั้นนายพลนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ ก็คิดกันแบบนี้ครับคนก็เปรียบเทียบกันว่าการเมืองเก่าเป็นแบบไหนการเมืองใหม่เป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของก้าวไกลที่ไม่ใช่ชมเพราะชอบก้าวไกลแต่ชมเพราะพรรคอื่นมันไม่ทำเรื่องที่ควรทำถ้าพรรคอื่นทำเราก็ชมถ้าภูมิใจไทยทำผมก็ชมเพื่อไทยทำผมก็ชมเรื่องไหนประชาชนได้ประโยชน์เราชมหมดนะครับแต่ถ้าเรื่องไหนประชาชนไม่ได้ประโยชน์จะไปชมได้ยังไง ใช่ไหมครับเก๋าเกมไม่ใช่แปลว่าเก๋าเกมในการดิ้นรนหาเก้าอี้ไม่ใช่ เก๋าเกมต้องทำให้ประชาชนได้อะไร นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้ก้าวไกลเขาทำนะครับแล้วพรรคการเมืองอื่นไม่ทำเนี่ยนะครับก็ คือเรื่องของการ เรียกร้องนะครับ การประกันนะครับของ เหยื่อคดี112นะครับอันนี้คุณชนทิชาแจ้งเร็วนะครับสสปทุมธานีก้าวไกลก็แถลงว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ซึ่งน่าจะชื่อพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเนี่ยนะครับ อยากให้รัฐมนตรียุติธรรมคนใหม่เนี่ยเห็นว่ามีคนที่อยู่ในคุกกำลังอดอาหาร นะครับ ไม่ได้รับการประกันตัว อดอาหารอยู่ในคุกนะครับ แล้วไม่ได้รับการประกันตัวอยู่2คนคือคุณวารุณีกับคุณเวหา นะครับคุณวารุณีเนี่ยนะครับคุณชนทิชาแจ้งเร็วก้าวไกลก็บอกว่าถูกคุมขังมาแล้ว65วันขอสิทธิประกันตัวด้วยการอดอาหารตั้งแต่21สิงหาคมอดน้ำตั้งแต่24สิงหาสิทธิในการประกันตัวทุกคนต้องมี นะครับเขาไม่ได้รับสิทธิในการประกันตัว เขาเลยอดข้าวอดอาหารตั้งแต่21สิงหาและอดน้ำตั้งแต่24สิงหาติดคุกมาแล้ว65วันไม่ได้สิทธิในการประกันตัว ทำไมพรรคการเมืองอื่นไม่พูดเรื่องแบบนี้มั่งครับ ชอบพูดเรื่องสิทธิผู้ต้องหาคดีนั้นคดีนี้คดีอย่างนี้ทำไมไม่พูดบ้างครับคนติดคุก65วันอดน้ำอยู่ในคุกนะครับจะให้ตายคาคุกเหรอครับ เนี่ยแล้วมันมีแต่ก้าวไกลที่พูดเนี่ยมันคืออะไรครับ คุณชนทิชาก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้ศูนย์ทนายบอกนะครับว่าวารุณีสุขทงตัวไปยังโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วเพราะว่าร่างกายอ่อนเพลียอย่างมากเช่นเดียวกับคุณเวหาร่างกายก็อ่อนเพลียนะครับแล้วตอนนี้มันมีคนที่ถูกควบคุมด้วยคดีทางการเมืองอย่างน้อย7คนนะครับทำไมประชาชนที่แสดงออกทางการเมืองถึงต้องถูกตัดสิทธิในการประกันในการปฏิบัตินะครับทำไมกระบวนการยุติธรรมมันถึงต้องทำให้ประชาชนต้องเสี่ยงตายเพื่อขอประกันตัวอยู่ในคุกก็ลำบากทุกคนก็รู้ว่าคนติดคุกลำบากติดคืนเดียวก็ลำบากนี่ติด65วันลำบากมากกว่าติดคืนเดียว65เท่า นะครับแล้วลำบากมากกว่า65เท่ายังอดข้าวอดน้ำเพื่อขอสิทธิในการประกันตัวเนี่ย ทำไมพรรคอื่นไม่พูดเรื่องพวกนี้มั่งครับ เพราะอะไรอะครับ ตอบได้ไหมครับ นี่แหละครับคือปัญหาของประเทศไทยในวันนี้นะครับคือคุณจะชอบหรือไม่ชอบก้าวไกลอันนั้นแล้วแต่เลยนะครับไม่มีปัญหาเลยต่างคนต่างชอบแต่ข้อเท็จจริงคือก้าวไกลเขาพูดหลายเรื่องซึ่งพรรคอื่นไม่พูดนะ แล้วผมว่าเขาทำถูกด้วยที่เขากล้าพูดนะส่วนพรรคอื่นไม่พูดเพราะอะไรผมไม่ยุ่งแต่ผมคิดว่ากรณีที่ก้าวไกลเขาพูดเนี่ยเขาทำถูก นะครับพูดเรื่องน้ำประปาให้คนไทยดื่มฟรีทั้งประเทศเขาทำถูกแล้วพรรคอื่นต่างหากต้องยืนหน้ากระจกแล้วถามว่าเอ๊ะทำไมกูเป็นพรรคการเมืองมานานกูไม่พูดวะ เพราะอะไรอะครับ เพราะวันๆคุณอยู่แต่สนามกอล์ฟกันเกินไปหรือเปล่านะครับเพราะวันๆคุณกินแต่ไวน์กันเกินไปหรือเปล่าเพราะวันๆคุณกินแต่สเต็กกันเกินไปหรือเปล่า เพราะวันๆคุณคิดแต่ว่าคุณได้เข้าสังคมกับไฮโซชั้นสูง และประชาชนเพียงแค่คนที่คุณจะไปหลอกขอคะแนนเสียงเพื่อเป็นสสหรือเปล่ามันถึงมีความต่างกันไง นะครับ นะครับนี่ก็คือเรื่องของการเมืองไทยในวันนี้นะครับที่มีหลายเรื่องที่อยากจะสื่อสารนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมเห็นภาพว่าประเทศเราตอนนี้ก็มีหลายเรื่องจริงๆนะครับซึ่งก็ คงต้องหวังนะครับให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย ทำงานในฐานะรัฐบาลได้ อย่างที่เขาควรจะทำนะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับเมื่อวานนี้ผมไปให้สัมภาษณ์กับเครือ Standard เอาไว้นะครับกับออฟนะครับ